เราเป็นมือที่สามของพี่พลอยกับ
เราเป็น
เออ
พี่ทู
พี่ทูหนู
อ่ะเรามีอะไรชี้แจงไหม
เรามีอะไรจะชี้แจงไหมลูก
ในส่วนของเรื่องนี้นะคะนิ้งพูดได้แค่ในส่วนของนิ้งเนาะเออสำหรับพี่เขาอะนิ้งก็ยังเป็นพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เรารักแล้วก็เคารพอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน
พี่คนไหน
คือ
พี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายอ่ะ
อะไรนะคะ
พี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายที่เรายัง
พี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
พี่ผู้หญิงอีกคนนึงเป็นเพื่อนค่ะ อีกคนนึงเป็นเพื่อนกัน
อ่า
ก็ในส่วนของพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เราเคารพรักเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ จริงๆแล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้ว แล้วเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็นิ้งว่า มันผ่านมานานแล้ว แล้วมันเคลียร์ไปจบแล้ว มันก็เลยไม่มีอะไรแล้วอะค่ะ ในตอนนี้สำหรับเรา
สิ่งที่คุยกันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะคะ
อะไรนะคะ
สิ่งที่คุยกันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะคะ
นิ้งขอไม่ลง detail ในเรื่องนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าถ้าพูดไปมันกระทบหลายฝ่าย ใช่ มันมัน
เออ
ถ้า
กระทบหลาย
ไม่
ถ้าตอนนี้มันมันชื่อเราอ่ะชื่อเรามันกระจายไปเยอะมากนิ้งมันมีข้อมูลไหนที่มันไม่เป็นความจริงบ้างที่ลิงอยากจะพูด
นิ้งนิ้งยังไม่ได้ดูเลยค่ะว่ามันมีข้อมูลไหน หมายถึงว่าไม่ไม่ได้เข้าไปดูว่ามันมี แต่ว่าเห็นบ้างว่าเอามันมีเรื่องนี้ว่าพี่พลอยพูดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ
ขอ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราได้เกิดการคุยแล้ว
ค่ะขอขอขออนุญาตถามแล้วกันว่าเป็นมือที่สามจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ เออ
ตามที่พี่เขาให้สัมภาษณ์อะ
นิ้งคิดว่า นิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นที่สามของใครค่ะใช่ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องของเพื่อนก็คือ
อืม
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะพอมันไม่มีอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าจะเราจะพูดอะไร เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆมันไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อมันมันเป็นแค่เพื่อนกันนั่นก็เป็นแค่เพื่อนกัน
แสดงว่ากับทูนี่คือเพื่อนจริงๆ
ใช่ค่ะกับคือกับทูแล้วหลังจากนั้นก็คือยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไม่
ความสัมพันธ์กับ
สนิทกันแค่
ไม่
ทูไม่
ไหนอะ
ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรต่อหรือยังคือไม่ได้คุยเลยอะค่ะ
เออเออ กับทูไม่เคยใช้คำว่าแฟน
ไม่ไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอนค่ะไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอน
คือตอนนี้มันมันมีภาพหนูกับพี่ทูสนิทกันออกมาอะไรเงี้ยเราก็เลยมันเป็นภาพเก่าไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ยนั่ง
ที่นั่งรถ
มันนานมากแล้วค่ะ
รถ
เรื่องนี้มันนานมากแล้ว แล้วก็มันผ่านมานานแล้ว แล้วก็เลยคิดว่าจริง ๆ แล้วมันมันได้พูดคุยกันอย่าง เออได้พูดคุยคุยอย่างบริสุทธิ์ใจอะค่ะ แล้วมันก็นึงก็เลยคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรต้องพูดแล้ว
ระยะเวลาที่บอกว่านานนี่คือกี่เดือนกี่ปี
สักเท่าไหร่แล้วพี่เออ
นี่ว่านิ้งพูดไปหมดแล้วค่ะว่าว่ามันผ่านมานานแล้ว แล้วเออเราน่าจะ move on จากเรื่องนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เราคิดว่าการเคลียร์ของเราครั้งเนี้ยมันจะทำให้เราหลุดหลุดคำครหานี้หลุดความสงสัยนี้ไปได้ไหมคะมันเคลียร์หรือยังในความคิดเรา
นี่นี่คิดว่าเมื่อกี้นี้ตอบชัดแล้วนะว่าว่าแบบมันไม่มีอะไรอะค่ะ มันไม่มีอะไรหมายถึงว่า หมายถึงว่านิ้งได้เคลียร์ได้คุยแบบสมบูรณ์แบบได้ บริสุทธิ์ใจกับพี่เขาแล้วอะค่ะ แล้วมันก็ผ่านมานานแล้ว
นานของนิ้งนี่คือช่วงที่พี่ทูคบกับพลอยอยู่ไหมคะ
มันมันผ่านมานานแล้วค่ะ มันผ่านมานานแล้ว
แต่นึงเห็นเห็นชาวเน็ตเขาบอกว่าพี่พลอย unfollow เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเราเราเห็นไหมคะหรือว่าได้จากข่าวแล้วไปดูไหมเอ่ย
รู้ไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
พี่พลอย
เออนิ้งนิ้งเห็นจากข่าวค่ะ แต่ว่า นิ้งบอกตามตรงว่าพี่พลอยยังเป็นพี่ที่นิ้งรักแล้วเคารพอยู่ดีค่ะ ตอนนี้ผ่าตัดพี่พลอยส่งผลไม้มาให้นิ้ง Simple Food นิ้งเจอพี่พลอยพี่พลอยเคยให้บัตรคือคือพี่พลอยก็ยังเป็นพี่ที่เรารักและเคารพอยู่ดีค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ก็ยังติดต่อกันก็ยังคุยกันดี
ส่งไปบอกพี่พลอยไหมคะว่าเออมันแบบ
ไม่ไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องก็เพิ่งเกิดเมื่อวานเนาะแล้ววันนี้เราก็ แล้ววันนี้ก็นี่ก็ทำงานทั้งวันเลย
แล้วอยากจะคุยหรืออยากจะทำความเข้าใจกับพี่เขาไหม
จริงๆข่าวนี้
เออนิ้งว่าเรา move on จากเรื่องนี้ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวนิ้งคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่นิ้งต้องคุยกับพี่เขาอะค่ะ ใช่
กลัวไหมว่าหลังจาก
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอถาม
มาก มากมากมากกว่าค่ะ มันเป็นเรื่องที่นิ้งน่าจะต้องคุยกับพี่เขามากกว่าแล้วเราก็เลยคิดว่าเออ
อ่างั้นขอถาม ขอถามนี้ข่าวนี้มันมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างตอนเนี้ย
อืม
จิตใจความรู้สึกหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข่าวนี้มีผลกระทบกับจิตใจความรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ อืม
เครียดไหมทำให้เราเครียดหรือเปล่าทุกข์ไหมนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่า มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านไปอะค่ะ หมายถึงว่า หมายถึงว่าไม่ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านมันไป แล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่านิ้งรู้สึกว่าที่นิ้งคุยอย่างบริสุทธิ์ใจหรือว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ นิ้งว่านิ้งนิ้งเคลียร์มันแล้วหมายถึงว่านิ้งว่านิ้ง นิ้งทำพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วอะค่ะ อย่างที่บอกว่า นิ้งรู้สึกว่า เนื้อด้วยความที่เราเป็นเนื้องอกแล้วแบบว่าพรุ่งนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะตื่นขึ้นมาได้เลยเนาะ เออหลาย ๆ อย่างเราเลยมีความรู้สึกว่า เออถ้าเราแบบซื่อสัตย์แล้วจริงใจมันคือโอเคแล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากเนี้ยกับคนที่กำลังพูดถึงเราในโซเชียลไปแบบหลายๆอย่างที่
มันอาจจะแบบ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องมันแบบไปกันใหญ่แล้วเราอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ไม่ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ ไม่มีอะไรจะบอกเลยแล้วก็ คือนิ้งว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจ ความ ความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจอะค่ะ ไม่ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าความเป็นความเป็นจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ทุกอย่างยืนยันได้ไหมคะว่าเป็นการเข้าใจผิดเท่านั้น
มีเรื่องอื่นจะอัปเดตไหมคะ
เรื่องนี้อัปเดตน่าน่าอัปเดตสุดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ที่หนูได้พูดสบายใจขึ้นไหมคะแบบ
ขอนิดนึงอยากได้ความกระจ่าง
เออพอหนุ่มได้ออกมาพูดตรงนี้
พอได้พูดแล้ว เพราะว่าเอออาจจะแบบ
มันก็เป็นสิ่งที่คาใจคาใจชาวเน็ตด้วย
อืม
ค่ะ อืม ได้พูดแล้วก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
หมายถึงว่าแบบ เพราะว่าเพราะว่าเราก็ยืนยันว่าแบบ ความบริสุทธิ์ใจของเราคืออะไรตรงไหนแล้วเราพูดถึงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะและนิ้งคิดว่านิ้งพูดไปครบถ้วนแล้วว่าเรื่องราวมันเออมันเป็นวันนี้แล้วสำหรับทูก็คือมันเป็นแค่เพื่อนกันนะมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นจริง
ได้คุยกับพี่ทูไหมคะหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
ๆเราจะไม่ไปเรื่องอื่นกันจริงๆแล้วค่ะ
มันยังไม่เคลียร์ไงยังไม่เคลียร์
อะไรนะคะคำถามคืออะไรนะ
ตอนนี้นิ้งโสดไหมคะอ่ะ
นิ้งโสดค่ะ ตอนนี้นิ้งโสดค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครเลย ถ้าจะถามประเด็นต่อไปก็คือถามต่อไปได้เลยค่ะ เรื่องอ่ะถ้าจะ
พี่ไบร์ทอ่ะทำไม
ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ่ะอีกคนนี้อยากมีแฟนไหม
ถ้าถ้ามีคือจริงๆแล้วนิ้งรู้สึกว่า นิ้งรู้สึกว่านิ้งชอบมีความรักนะ แต่อย่างที่บอกว่าคือเวลาเรามีความรักเนาะนิ้งว่าทุกคนชอบมีความรักดีกว่า ทุกคนอยากจะมีความรัก ทุกคนอยาก feel love ทุกคนอยากอยู่ในที่ที่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่รักเราอะไรเงี้ย ซึ่งนิ้งก็อยากมีสิ่งนั้น แต่ว่าถ้าถ้าในเรื่องของแฟนอะถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีค่ะ แล้วมันมันต้องมาบั่นทอนหรือว่ามันต้องมาทำร้ายเรื่องอื่นอีกอะมันเราก็เลยรู้สึกว่าไม่มีดีกว่า เพราะว่าเราก็ยังมีพี่น้องครอบครัวแฟนๆที่แบบว่าอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ย แล้วนิ้งรู้สึกว่า คือนิ้งรู้สึกว่านิ้งโอเคอ่ะนิ้งรู้สึกว่า นิ้งรู้สึกว่าแค่นี้นิ้งก็รู้สึกว่า appreciate กับสิ่งนี้แล้วที่นิ้งได้รับสิ่งนี้มาอะไรเงี้ย
ถ้ามีแฟนเราก็ไม่ไปแย่งใครมาเนาะ
ไม่เออนี่รู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิงแล้วก็วุ่นวายเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยงั้น ไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอน
โอเค ถ้าอ่า
อ่ะ
มือที่สามมันดูเหมือนหมายถึงว่าแบบเข้าไปพัวพันไปยุยงแตกแยกเนาะซึ่งนี่มั่นใจว่ามันไม่ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ผู้ชายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะอินเสิร์ตก่อน
อินเสิร์ตแป๊บนึง